สวัสดีด้วยค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องที่หยิบยกเอาประเด็นกระแสต่างๆ ที่เกิดขึ้นในทางสังคมมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนะคะ พี่น้องเจ้าขา เช้าๆ เวลากาแฟมานั่งเว้าแวะๆ กับพี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้องขา หยิบยกประเด็นดังอย่างที่ว่าเป็นข่าวฮิตข่าวร้อนข่าวล่ามาแรง ในกรณีแวดวงหมอลำนั่นแหละค่ะพี่น้องขา โซเชียลโพสต์เสี้ยม ปลดฟ้าผ่า พระเอกดังหมอลำวงใหญ่ ลงเวที ใครนะ อะไรอย่างไร นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ เป็นข่าวเป็นคราวที่ฮือฮากันในตอนนี้ที่เป็นกระแสมานะคะพี่น้องคะ เช้ามามาดามหน่อยได้ไปติดตามข่าว แล้วก็ไปเห็นข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่น่าติดตาม ถือว่าเป็นการที่เก่งแค่ไหนก็เอาตัวไม่รอดอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะ คุณอย่าคิดว่าคุณเก่ง การที่เก่งอะไรอย่างไร คิดว่าเป็นตัวเก่งตัวเด่นตัว ขาดฉันแล้วเธอจะเสียใจ ขาดฉันแล้วเธอจะไปต่อไม่ได้อะไรยังไงหรือเปล่านะคะพี่น้องคะ ดังเพราะฉันเด่นเพราะฉันอะไรยังไงหรือกัน ก็จะมีการเชือดไก่ให้ลิงดูนั่นแหละค่ะพี่น้องขานะคะ อ่ะ เรามาขยายกันค่ะ ในกรณีค่ะพี่น้องคะ มีหมอลำวงใหญ่ที่ปลดฟ้าผ่าพระเอกดังอย่างที่ว่าเป็นใครอะไรอย่างไร ก็หลายคนคงรู้แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ ก็ไปติดตามลองดูว่าจะเป็นใครอะไรอย่างไร มาดามหน่อยให้คำนิยามค่ะว่าเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู ไอ้ที่ว่าเก่งเก่งเจ๋งเจ๋งนี่ล่ะ เหนือฟ้ามันก็ยังมีฟ้า แต่ผู้บริหารก็มีการออกมาโต้ตอบแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะว่าเป็นอะไร เป็นเพราะโซเชียลนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ในด้านโซเชียลมีเดีย ในด้านที่คุณทำอะไรลงไป โพสต์อะไรลงไป มันก็จะเป็นภัยแก่ตัวเอง เป็นสองแง่สองง่าม เป็นดาบสองคมก็ว่าได้นะคะพี่น้องคะ เกิดจากโซเชียลมีเดียมีการโพสต์นี่แหละค่ะ โพสต์ถึงจะเป็นเว็บไซต์ ถึงจะเป็นเพจ ถึงจะเป็นชื่อส่วนตัวของตัวเองก็ตามนั่นแหละค่ะ แต่มันก็จะมีผู้คนเห็น แล้วก็มีการบอกต่อ โซเชียลมีเดียก็รู้อยู่แล้ว คลิกลงไปในด้านสื่อสาธารณะ ไม่ถึงครึ่งวินาทีมันก็ไปกันโลดแล่นไปเยอะแยะมากมายแล้วอะไรแล้วนะคะพี่น้องคะ เป็นการเสี้ยมหรือเปล่า แต่คราวนี้ก็คือทางผู้บริหารเองก็จะมีการออกมาพูดสรุปว่ามันมีเรื่องราวของพระเอกวงหมอลำดังที่อยู่กันมานานคนหนึ่ง ที่ก็ชื่อเสียงโด่งดัง น้ำสงน้ำเสียงอะไรอย่างไร ก็ถือว่าไม่ธรรมดานั่นแหละค่ะพี่น้องคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นพระเอกได้นี่ก็ถือว่าโอเค โดนปลดฟ้าผ่าโดยที่มีการไม่ว่าจะเป็นการลบออกจากไลน์ บล็อกเฟซ แล้วก็มีการลบเฟซ บล็อกเฟซ อะไรยังไง เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูโดยผู้บริหารวงใหญ่นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ง่ายๆก็คือมันมีการที่ใช้คำว่าเสี้ยมอย่างนั้นแล้วกัน ก็คือมีการพูดคุยกันในทางไลน์ ในทางเพจของเจ้าของเองนั่นแหละค่ะพี่น้องขา ว่าในการที่เป็นแบบนี้ เช่น มีการโปรโมทหมอลำวงใหญ่จะไปลงที่นู่นที่นี่อะไรอย่างไร การโปรโมทนั้น มันก็จะมีรูปพระเอกนางเอกและผู้ร่วมทีมงานในตรงนั้นอะไรอย่างไร แต่มันก็จะมีบางช่วง บางตอน บางโปรโมทที่ไม่มีรูปของคนคนนี้ประมาณ ไม่มีรูปพระเอกคนคนนี้ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะ แล้วก็จะมี FC ที่เคารพนี่แหละประมาณนั้นแหละ เสี้ยมเขาหรือเปล่า ตามความเป็นจริงแล้วหม่อมแม่จะไม่ให้ความสำคัญคำว่าเสี้ยมค่ะพี่น้องคะ คำว่าเสี้ยมนี่มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอก มันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าตัวเราไม่ได้เป็นอะไรอย่างไร เสี้ยมแค่ไหนมันก็เอาไม่ได้ มันก็ทำให้เกิดปัญหา เกิดดราม่าไม่ได้หรอกค่ะ แต่คราวนี้ก็คือเหตุการณ์นี้เป็นการที่เจ้าของนางนี่เองก็คือเป็นการโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย แล้วก็เหมือนกับว่ามีคนเสี้ยมคนสอนว่าเห็นแบบนั้นแล้วก็เลยไปถามบอกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่มีรูปมึงวะขึ้นในการที่โปรโมทที่จะไปแสดงที่นู่นที่นี่ ทำไมไม่เห็นรูปมึงวะ บางทีก็เห็นรูปแวบๆ แต่มึงเป็นพระเอกแท้ๆ ทำไมถึงไม่มีรูปมึงวะ ประมาณนั้นแหละ ก็คือจะใช้คำว่าเสี้ยมของ FC นี่ก็ได้ แล้วก็ทำให้พระเอกออกมาแก้ต่าง พูดง่ายๆน่ะนะคะพี่น้องขา ว่า เอ๊ะ เออ ก็เป็นเห็นเหมือนกัน ทำไมถึงไม่มีฉัน ไม่มีนู่นมีนี่ หรือว่าอะไรอย่างไรประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขา มันก็เลยเป็นการกระแสที่พูดต่อมา แล้วก็ผู้บริหารเองก็ไปเห็นไปดูไปชมตรงนั้นเหมือนกัน เข้าหูคณะกรรมการว่างั้นเถอะ ก็มีการปลดฟ้าผ่าโดยที่สั่งหยุด โดยที่มีการบล็อกเฟซบล็อกไลน์อะไรต่างๆ บางทีก็พระเอกเองไม่ได้อ่านไลน์ ก็รู้สึกว่าจะไม่ได้อัปเดตประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะ แต่สุดท้ายก็คือโดนปลดฟ้าผ่า แล้วก็มีการออกมาโพสต์โต้ตอบว่า เหตุการณ์นี้ทางผู้บริหารเองอะไรอย่างไร ไม่ได้มานั่งฟัง ไม่ได้มาถามก่อน แล้วก็ไม่มาถามมาไถ่ที่มาที่ไปต้นสายปลายเหตุเป็นอะไรอย่างไร ไม่มาถามก่อน ปลดฟ้าผ่าเลยประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะ ก็เป็นเรื่องเป็นราวต่อมากันอยู่นะคะพี่น้องคะ คราวนี้ผู้บริหารออกมาตอบอย่างนี้แล้วกัน มีการโพสต์ออกมาร่ายยาว เดี๋ยวมาดามหน่อยจะอ่านให้ฟังอ่ะนะคะพี่น้องคะ มีการที่ออกมาโพสต์โต้ตอบว่ากับการที่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ว่าไม่คุย คือไอ้พระเอกคนนั้นก็บอกว่าไม่มีการบอกกล่าว ไม่มีการเรียกคุยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร มีการปลดฟ้าผ่าเลยประมาณนั้นแหละ โดยที่ไม่ฟังเหตุผลเลยประมาณนั้นแหละ คือเนื้อเรื่องมันน่ะนะคะพี่น้องคะ แล้วก็ทางผู้บริหารเองก็มีการออกมาสื่อสารนะ ออกมาโพสต์แล้วล่ะค่ะ ว่ากับการที่มีการเตือนไปไม่ต่ำกว่า 2-3 ครั้งเหมือนกันว่าทำแบบนี้พูดแบบนี้อะไรอย่างนั้นมันจะเป็นเหตุการณ์ หรือการทำงานมีการติเตือนกันแล้วก็ไม่มีการฟัง ผู้บริหารก็เลยมีการมีโพสต์ออกมาอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้บริหารเดี๋ยวขออนุญาตอ่าน คร่าวๆ นะคะ พี่น้องคะ ขออนุญาตอ่านคร่าวๆ ให้พี่น้องประชาชนฟัง บางคนอาจจะมีการไม่ได้ติดตามกะทันหันนะคะ พี่น้องคะ ผู้บริหารมีการโพสต์อย่างนี้แล้วกันนะคะ พี่น้อง บอกว่าจงเป็นแฟนคลับที่ดี อย่าให้ปัญหา จงเป็นแฟนคลับที่ดี อย่าไปหาปั่นหาเสี้ยมศิลปิน อันนี้ขอเถียงเลยค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าจะไปตำหนิ FC ว่ามีการเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปลดเนี่ย เป็นเพราะว่า FC เสี้ยมสอนให้เขาในทางที่ไม่ดี หม่อมแม่บอกว่าน้ำหนักตรงนี้มันไม่มีหรอกค่ะ เสี้ยมมันมีเกิดขึ้นอยู่ทุกวงการล่ะค่ะพี่น้อง ถ้ามันไม่มีมูลความจริง หรือถ้าท่านไม่คิดก่อน ถ้าท่านจะอะไรอย่างไร ท่านจะไปโทษบอกว่า FC เสี้ยมมันก็ไม่ได้หรอก อันนี้หม่อมแม่ไม่เห็นด้วยนะคะ ที่ผู้บริหารมาเขียนตรงนี้บอกว่าจงเป็นแฟนคลับที่ดี อย่าไปหาปั่นหาเสี้ยมศิลปิน แล้วก็พากันไปกดดัน พากันไปกดดันวง ยิ่งเรื่องในโซเชียลแล้ว เตือนกันหลายๆ ครั้งก็ยังมิได้นำพา ผู้นั้นออกหลายกว่าผู้นี้ ผู้นี้คือบ่ได้ฮ้องเพลงนั่น บ่ได้โชว์เพลงนี่ รูปน้อยกว่า ใหญ่กว่า นั่นนี่ เยอะแยะมากมาย มีฮอดโพสต์ท้วง โพสต์แซะ โพสต์เหน็บแนม ทักข้อความครูสอนเต้น ข้อความหัวหน้าวง ไปจนฮอดคอมเมนต์ท้วงในไลฟ์สดวงกะบ่แม่นเด้จ้าแนวนี้ กะบ่แม่นเด้จ้าแนวนี้ นั่นคือผู้บริหารออกมาโพสต์ให้อธิบายให้ฟังแล้วนะคะพี่น้องคะ พ่อครูแม่ครูแต่กี้เพิ่นเป็นศิลปิน ใครสอนใครเพิ่นกะเบิ่งนำ โดยหมอลำดังหลายๆ คนยังได้ว่า โอ้ย เอาง่ายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ อ่านตามนี้แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ พ่อครูแม่ครูแต่กี้เพิ่นสิปั้นใครสอนใคร เพิ่นกะเบิ่งกัน โดนหมอลำดังหลายๆ คนยังได้ว่าเมื่อก่อนนี่ต้องไปอยู่ที่บ้านช่วยตักน้ำ ช่วยตักน้ำ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาให้เพิ่น เพิ่นรับแล้วก็ต้องไปเต้น ไปนั่นนี่ พฤติกรรมดี ความสามารถเข้าตากรรมการ ค่อยได้ขึ้นฮ้านลำ อะไรดีก็ว่าดี ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะ ตอนมาฮอดยุคนี้บ่ได้ลำบากคือสมัยก่อน รูปสมบัติคุณสมบัติมีพร้อม เวทีก็เปิดโอกาสให้มากมายหลายหลาก แต่เรื่องการวางตัวฝากถึงศิลปินทุกคน ทุกคณะ ทุกคนทุกคณะโตแล้วใหญ่แล้ว จะคิดว่าทำอะไรก็ทบทวนก่อน ทบทวนให้ดีก่อน อย่าให้อารมณ์นำพา จะกลายเป็นไปว่ารักในสายตาผู้ใหญ่ ไม่รักในสายตาผู้ใหญ่คือกัน แฟนคลับก็เหมือนกัน แฟนคลับก็เหมือนกับเข้าไปนั่งในที่ประชุมของเขา เข้าไปนั่งในผู้บริหารของเขา แฟนคลับก็เหมือนกับว่าเจ้าบ่มีเวียกบ่มีงานประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ เจ้าก็ไปหาสู่ลูกสู่ผัวกินพุ้นเป็นหยัง อันสิตายแล้ว หิวสิตายแล้ว ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ นี่คือมีการที่ทางผู้บริหารมีการออกมาโพสต์ในสาธารณะนะคะพี่น้องคะ แต่หมอแม่ขอติอย่างนี้แล้วกัน ในกรณีที่มีเรื่องมีราวแล้วจะไปติว่าเป็นเพราะว่าเสี้ยม เป็นเพราะว่า FC เข้าไปส่งไปเสี้ยม คำว่าคุณอยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าในแวดวงไหนก็ตามอะนะคะพี่น้องคะ ก็การที่เห็นด้วยเห็นต่าง การที่เสี้ยม การที่เป็นดราม่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร คุณจะไปโทษเขาก็ไม่ได้ มันก็ต้องยึดหลักของตัวเองว่าในสิ่งที่คุณปกครองลูกน้อง ปกครองทีมงานอะไรอย่างไรเป็นอะไร มีการพูดคุยกันหรือยังอะไรยังไง แต่อันนี้คือติผู้บริหารเหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ว่ากับการที่เกิดเรื่องขึ้น มีการปลดฟ้าผ่าพระเอกเนี่ย ก็จะเป็นการมาพูดกระแนะกระแหนแซะในกรณีที่บอกว่ามี FC เสี้ยม อันนี้หมอแม่ไม่เห็นด้วยเลยนะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็คือเหตุการณ์นี้พระเอกก็ผิดอย่างที่ว่ากับการที่ทำออกมาแล้วในโซเชียลก็รู้อยู่แล้ว คนเห็นด้วยเห็นต่างมันมี การที่มาโพสต์ออกแบบนั้นทางโซเชียลเอง มันก็จะมองตีความหมายได้หลายแง่หลายมุม บางทีอาจจะเป็นการโจ๊กหรือเปล่า บางทีอาจจะเป็นการโล่งการเล่น บางทีคนที่เข้าไปส่งไปเสี้ยมนี่ก็อาจจะเป็นคนที่หวังดีหรือหวังร้ายเราก็ไม่รู้อะนะคะพี่น้องคะ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว ถ้าตนไม่ทำ ถ้าไม่มีเหตุมันก็ไม่มีผลอย่างที่ว่า ถ้าคนที่เป็นพระเอกเองไม่ไปโพสต์นู่นนี่เป็นการล่อแร่เป็นการสุ่มการเสี่ยงอะไรอย่างไร จะไปบอกว่ามี FC มาเสี้ยมกู FC มาถ่ายรูปให้กู ถ่ายรูปแล้วก็จะมานั่งบอกว่า เออ ทำไมบ่มีฮูปมึงวะ กูก็สงสัยอยู่ มึงก็เป็นพระเอกตัวเด่นตัวดังแท้ๆ ก็ไปฮูปอ้อเยาะไอ้แยะอยู่หน่อยๆ หรือฮูปบ่ใหญ่ ก็เหมือนที่ผู้บริหารพูดนี่บอกว่าเอาไปยังคือไปฮ้องเพลงนั้นไปฮ้องเพลงนี้ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เขามีปัญหาอะไรภายในกันอยู่ แต่ถ้าจะพูดถึงว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่โพสต์เอง เป็นพระเอกเอง หรือไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นผู้บริหารวงหมอลำวงใหญ่นี่เอง จะไปนั่งบอกว่าเป็นเพราะว่าเสี้ยมสอนนู่นนี่นั่น FC ก็ให้มันอยู่ซื่อๆ สิประมาณนั้นเป็นไปบ่ได้หรอกค่ะพี่น้องคะ อันเหตุการณ์นี้มันเป็นไปไม่ได้นั่นนะคะพี่น้องคะ แล้วก็มีอันหนึ่งที่ผู้บริหารมีการพูดออกมาทางสื่อสาธารณะบอกว่ากับการที่มีพระเอกคนนี้มีการลางาน มีช่วงหนึ่งที่พระเอกคนนี้ลางาน พอลางานแล้วชุดที่ตัดไว้ที่ทีมงานเขาตัดไว้เตรียมไว้ให้สำหรับพระเอกคนนี้ แต่พระเอกคนนี้ลางานเขาก็จำเป็นที่เอาชุดอันนี้ไปให้คนอื่นใส่ขึ้นเวที แล้วก็จะมีคนมาเสี้ยมอีกว่า เห็นไหมล่ะชุดมึง แล้วก็พระเอกก็ไปวีนเขาประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะ เห็นไหมล่ะชุดมึงเขาตัดให้มึงแล้วเขาก็ไปให้คนอื่นใส่ประมาณนั้น เป็นการเสี้ยมสอนประมาณ เป็นการเสี้ยมกันประมาณนั้นแหละ แต่หมอแม่ว่าการเสี้ยมเนี่ยมันมีทุกรูปแบบ มันไม่ได้สำคัญ ไม่มีสาระสำคัญในการที่ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารเอง ไม่ว่าจะเป็นพระเอกคนนี้เอง จะไปโทษคนเสี้ยมคนสอน มันไม่ได้หรอกค่ะพี่น้องคะ ที่มามันก็ต้องมีเหตุเกิด มันก็ต้องมีก่อนที่เขาจะปลดฟ้าผ่า มันก็ต้องมีเหตุการณ์อย่างที่ผู้บริหารบอกว่ามีการเตือน มีการพูดให้ฟัง มีการเตือนกันแล้วไม่ต่ำกว่า 2-3 ครั้ง แต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนู่นนี่นั่น ซึ่งหลายวงก็จะมีปัญหา อย่างเช่น ก่อนหน้านั้นก็จะมีหลายวง วงใหญ่ที่มีการปลดลูกน้องออก หรือก็วอร์นิ่งลูกน้อง เพื่อที่ให้พักงานไปก่อนนู่นนี่เป็นเพราะเมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ มันก็มีหลายวงที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ อันนี้ก็คือสามารถที่จะไปเป็นบทเรียนได้สำหรับค่าใหญ่นะ ข้าเป็นพระเอกนะ ข้านู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะข่าวมาก่อนหน้านั้นก็เป็นพระเอกที่งอดงอดแงดแงด จะให้ทำอะไรนู่นนี่คู่ข้าเป็นพระเอกนู่นนี่นั่น ซ้อมก็ไม่ซ้อม พระเอกนางเอกก็ไม่ซ้อมเต็มที่ แล้วก็เกิดปัญหาก็คิดว่าแต่ตัวเองเป็นคนเด่นคนดังเป็นพระเอกเป็นนางเอก แล้วก็จะทำให้บอกว่าไม่ให้ความร่วมมือกับวงเท่าไหร่ นั่นก็คือผู้บริหารหลายวงที่เป็นผู้บริหารจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องมองอยู่เหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ฉะนั้นก็คือเหตุการณ์นี้มันก็เป็นเหตุการณ์ที่สามารถที่จะเอามาเป็นบทเรียนให้หลายคน หมอลำหลายคณะว่าพระเอกนางเอก หรือตัวอะไรก็ตามที่แสดงอยู่ในวง อย่าคิดว่าคุณสำคัญอันดับหนึ่ง คุณขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก มันก็เป็นไปไม่ได้เลยนะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็คือหยิบยกมาถือว่าเอามาเล่าสู่ฟังเป็นข่าวเด่นข่าวดังข่าวด่วนล่าสุดอย่างนี้แล้วกันนะคะ ก็ตามดูค่ะพี่น้องค่ะว่าเป็นพระเอกวงไหนเป็นอะไรอย่างไร แล้วเหตุการณ์นี้มันคลับคล้ายคลับคลา ก็ตามไปดูว่าจะเป็นใครนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเป็นข่าวมาล่าสุดนี้ ก็ขอบคุณทุกเสียงทุกสายที่ติดตามนะคะพี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องค่ะ ช่องนี้หิวแสงอันดับหนึ่งของโลกนะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ